สวัสดีค่ะ พบกับ Kitchen I ค่ะ วันนี้นะคะตันก็มีเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เมนูนี้นะคะก็คือปาท่องโก๋สเปนหรือที่เรียกง่ายๆว่าชูโรสนั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบก็เดี๋ยวมาลองทำไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ลำดับแรกนะคะใส่น้ำเปล่าลงไป 200 มิลลิลิตรค่ะ หลังจากนั้นให้เราใส่น้ำตาลทรายนะคะลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยเนยเค็ม 50 กรัมนะคะ ถ้าใครไม่มีเนยเค็มสามารถใช้เป็นเนยจืดได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มเกลือป่นไปสักครึ่งช้อนชานะคะ หลังจากนั้นเราจะนำหม้อตั้งไฟนะคะ เราจะตั้งไฟด้วยไฟอ่อนค่ะ คนจนให้หม้อนะคะ เดือดค่ะ ตัวเนยที่ใส่ลงไปก็จะละลายนะคะ หลังจากตัวส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ตั้งไฟจนเดือดแบบนี้แล้วค่ะ ให้เราทำการปิดไฟได้เลยค่ะ นำแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะจำนวน 14 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายนะคะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เรารีบทำเลยนะคะ ให้ทำในขณะที่ตัวน้ำนะคะ ยังมีความร้อนอยู่ค่ะ คนจนแป้งของเรานะคะสุกเข้ากันดีค่ะ ไม่มีส่วนที่เป็นจุดสีขาวๆนะคะ หรือถ้าของใครนะคะ ตัวแป้งค่ะยังมีจุดเป็นสีขาวๆอยู่นะคะ ให้นำตัวแป้งของเราค่ะ ขึ้นตั้งไฟอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็คนจนกว่าตัวจุดสีขาวๆจะหมดไปนะคะ หลังจากที่ส่วนผสมทั้งหมดของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวแป้งที่ได้ค่ะ ไปใส่ในภาชนะนะคะ หลังจากที่ใส่แป้งลงไปในภาชนะแล้วนะคะ ให้เราทำการแผ่แป้งออกมาค่ะ เราแผ่นะคะ เพื่อที่ตัวแป้งค่ะจะได้คลายความร้อนออกมานะคะ แล้วเดี๋ยวพักไว้สักครู่หนึ่งค่ะ นำไข่ไก่นะคะจำนวน 2 ฟองค่ะ ตอกลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตีให้ไข่ไก่เข้ากันค่ะ นำไข่ไก่ที่เราตีผสมกันนี้นะคะ ใส่กลับลงไปในแป้งที่เราพักไว้ค่ะ สำหรับตัวแป้งที่เราพักไว้นี้นะคะ ไม่ได้พักจนให้ตัวแป้งอุ่นนะคะ เอาแค่คลายความร้อนสักเล็กน้อยนะคะ คือระหว่างที่พักแป้งเนี่ยเราก็แค่ตอกและตีไข่เท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้พักนานเป็น 5 นาทีหรือ 10 นาทีแต่อย่างใดนะคะ หลังจากที่เราใส่ตัวไข่ไก่ลงไปแล้วค่ะ เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ ค่อยๆคนไปค่ะ ตัวแป้งก็จะค่อยๆข้นขึ้นนะคะ สำหรับแป้งที่ได้ที่นะคะ ก็จะมีความหนืดสักเล็กน้อยนะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเรากวนไส้ครีมประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ตัวแป้งนะคะได้ที่ค่ะ ให้เรานำมาใส่ตัวถุงบีบก็ได้นะคะ หรือถ้าใครมีเป็นกระบอกกดก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ตันก็จะใช้เป็นถุงบีบนั่นเองค่ะ หลังจากที่ใส่ตัวเนื้อแป้งลงไปแล้วนะคะ เราก็บีบเพื่อทำการไล่ลมนะคะ ให้มีลักษณะตึงๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำตัวแป้งนะคะ ไปบีบลงบนกระดาษค่ะ สำหรับกระดาษนะคะ ตันใช้เป็นกระดาษไขสำหรับรองพิมพ์นะคะ บีบตัวแป้งนะคะ ลงไปให้ได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวปาท่องโก๋สเปนไปทอดกันค่ะ นำน้ำมันนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการทอดค่ะ แต่ตัวน้ำมันต้องร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันไม่ร้อนเนี่ย มันจะทำให้ตัวแป้งอมน้ำมันค่ะ หลังจากที่ได้ความร้อนตามต้องการนะคะ เราก็นำตัวปาท่องโก๋สเปนของเราค่ะ ลงไปทอดได้เลยค่ะ พอหลังจากที่นำตัวปาท่องโก๋ลงไปแล้วนะคะ ตัวกระดาษนะคะ มันก็จะหลุดออกจากตัวแป้งนะคะ กระดาษสามารถนำมาใช้ซ้ำได้เลยค่ะ สำหรับน้ำมันที่ใช้ทอดนะคะ สามารถใช้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มนะคะ ทอดได้เลยค่ะ ทอดให้ตัวปาท่องโก๋สเปนนะคะ มีสีเหลืองทองค่ะ หลังจากที่ได้สีตามความต้องการนะคะ ก็ให้เราทำการตักออกมาค่ะ หลังจากนั้นนำมาพักให้สะเด็ดน้ำมันไว้บนตะแกรงนะคะ แล้วจะเสิร์ฟคู่กับตัวซอสช็อกโกแลตหรือว่าตัวนมข้นก็ได้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวตันเสิร์ฟพร้อมกับตัวซอสช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวเราไปทำซอสช็อกโกแลตด้วยกันเลยค่ะ เราจะใช้ช็อกโกแลต 70 กรัมนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อง่ายในการละลายนะคะ หลังจากที่เราหั่นช็อกโกแลตเสร็จเรียบร้อยค่ะ นำช็อกโกแลตที่ได้นะคะ ไปใส่ลงในหม้อค่ะ เติมน้ำตาลทรายลงไป 1 ช้อนโต๊ะ และนมสด 120 มิลลิลิตรค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดที่ได้นี้ขึ้นตั้งไฟนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆเคี่ยวให้ตัวช็อกโกแลตละลายค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวตัวช็อกโกแลตของเราจะไหม้ค่ะ เมื่อช็อกโกแลตละลายแล้วนะคะ ให้เราค่ะเตรียมน้ำเปล่า 1 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นนำแป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะมาใส่ลงไปค่ะ คนให้ตัวแป้งนะคะ ละลายเข้ากันดีกับตัวน้ำนะคะ ไม่ให้ตัวแป้งเป็นก้อนค่ะ เสร็จแล้วก็เทส่วนผสมในส่วนนี้นะคะ ลงไปในหม้อที่เรา ละลายช็อกโกแลตไว้ค่ะ หลังจากที่เราใส่แป้งลงไปนะคะ ให้เราทำการคนนะคะ รีบคนนะคะ อย่าทิ้งระยะไว้นานค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวแป้งนะคะ จะจับตัวเป็นก้อนค่ะ แล้วเราก็ยังคงใช้ไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเคี่ยวจนให้ตัวช็อกโกแลตนะคะ มีความข้นค่ะ สังเกตนะคะ เวลาที่คนแล้วขึ้นรอยตะกร้อแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะคะ แล้วก็นำไปเสิร์ฟคู่กับตัวปาท่องโก๋สเปนหรือตัวชูโรสของเราค่ะ สำหรับความหวานของตัวซอสนะคะ สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ ถ้าชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ สำหรับตัวปาท่องโก๋สเปนนี้นะคะ ก็คือด้านนอกนะคะ จะให้ความกรอบค่ะ ส่วนด้านในนะคะ ก็จะมีความนิ่มค่ะ เวลาที่เราจิ้มกับตัวซอสช็อกโกแลต หรือว่าจะเป็นตัวนมข้นหวานเนี่ย ก็จะให้รสชาติที่อร่อยมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือวิธีการทำตัวปาท่องโก๋สเปนง่ายๆที่ทางคิดเช่นไอนำมาฝากทุกท่านค่ะ เช่นเดิมค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ตันจะแปะส่วนผสมทั้งหมดไว้ให้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว